ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และสมัครสมาชิกด้วยนะครับ
เผลอๆเจอไม้อีกมั้งเนี่ยเจอไก่ ไก่ ก็นะ เดี๋ยวไดก็น่าใกล้เต็มแล้วนะครับแค่100 กว่ากิกนะครับ ไอ้ก่อนผมถ่ายเนี่ยเหลือประมาณสัก120 กิกมั้งฮะแต่พอถ่ายเสร็จผมว่าเหลือสัก70 กว่า <laughs> น่าจะเหลือประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวจะรีบอัพลงเรื่อยๆนะครับแบบทำต่อแบบไม่ขัดเลยอะไรเงี้ย เอาให้แบบเจริญอุดมสมบูรณ์งอกงามกลานตาแบบพูดไม่ถูกก็ตอนนี้ลิ้นพันกันเหลือเกิน เรามาปิดข้างบนนี้ก่อนนะครับ ไฟปักไฟปักไฟอยู่ไหน ปักไว้นะครับ โอเค crash อ้าวดินหมดอ๋อเหลืออีกชุดหนึ่งนะครับ ตอนแรกคิดว่าน่าจะขุดเยอะแล้วนะ แบบเอ้ยทำไมมันมีแค่50 กว่าก้อนเองวะมาเว้ยแม่งเต็มว่ะ แม่งมีตั้ง2ชุดนะครับ บ้าเฮ้ยอะไรลอยมานั่นไง โอ้โหข้างหลังตูเลยไม่ อย่าย้อนยอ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  บอกแล้วว่าอย่ามาเล่นกับพี่น้อง แล้วน้องจะเสียใจเฮ้ยข้าวโต๊ะฟริงโอ้โหสุดยอดครับพระเจ้าประทานพร ไม่ใช่แล้ว ปุ๊บปุ๊บอันไหนจะโตกดให้มันโตไปเลยนะครับแล้วก็ปลูกใหม่ ปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บ สุดยอดเลยนะ หนึ่งสองอ๋อสองทีคือโตเต็มที่เลยนะครับ ดีเว้ย เฮ้ย ดีกว่าของเมื่อก่อนนิดนึงนะครับของเมื่อก่อนนี่แบบ กด 4-5 ทีถึงจะโตนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาถึงทำมาอย่างนั้น ผมก็งงเฮ้ยรู้สึกว่าทำไมแถวนี้ skeleton เยอะจังวะ ไหนเนี่ย บนหัวมันเนี่ยอ๋อไม่ใช่อยู่ข้างล่าง นั่นไงว่ายน้ำมาว่ะอย่าพอนะว่าว่ายมา ใจเย็นนะเธอ ไข่ไก่รู้สึกว่าเยอะฮะ เก็บก่อน ปึ๊บปึ๊บ เฮ้ยโอ้โห มาจากไหนเนี่ย เดี๋ยวชีวิตรอด survival เปิดประตูแล้วตีฮะ เฮ้ย ยัง ไหนวะ <laughs> อยู่นี่ มาน้อง ตีสองทีแล้วปิดประตูหนีครับ แงวโหมุกเม้น เล่นแบบสายมุกเม้นก็เงี้ยฮะ เฮ้ยโอ้โหยังไม่โตอีกแล้วเนี่ย กูเว่โอ้โหแบบยิ่งกว่าประธานพ่ออะไรเงี้ย อีกสองอันให้ไก่ดีกว่านะครับ พอกันนะ <coughs> จะได้ลูกไก่จะได้เยอะๆนะครับ บ้าง ฉันละ ไม่ใช่ คนดูบอกมึงบ่นเหี้ยคนเดียว โอ เคฮะเดี๋ยว <coughs> เวลาเช้าเนี่ยเราจะขนวัวมานะฮะแต่ว่า ผมคงต้องตัดคลิปไว้เท่านี้นะครับแล้วก็เอาไว้ไปถ่ายต่อใน part หน้านะครับเรียกว่า part ดีกว่าเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยผมจะเห็นเขาเรียกเป็น chapter อะไรอย่างนี้ไม่ก็เป็น EP นะครับ โอ้ยซอมบี้ใส่ชุดหนังอ่ะไอ้เหี้ยโคตรไฮโซอ่ะ โคตรไฮโซอะโจ๊ด เอาไม้มา ไปดีกว่า ไอ้ต้นไม้ตกมาไม่ตกอีก เว้ยบวก ได้ชุดแน่นอนชุด drop นั่นไงมีแต่หนัง drop ดาบก็จะพังฮะอย่าเพิ่งพังนะร้อนอย่าเพิ่งพังคิดว่าพังแล้วเฮ้ยเวล เล่นมานี่ยันเวล12แล้ว โอเคครับกินหมูย่างฮะหมูย่าง เฮ้ยแมว ประหยัดไว้ครับพอลดปุ๊บกินแอปเปิ้ลเป็นไงโอ้โห คิดดีฮะ เฮ้ยเดี๋ยวจะพังแล้วจะเก็บไว้ทำไม คิดดีทำดี ค้าใหม่ฮะ ก็เอาเป็นว่าก่อนจะค้าใหม่เนี่ยขอจบ ก่อนก็แล้วกันนะครับเดี๋ยว ค่อยถ่ายต่อนะครับ เดี๋ยวไอ้ memory ในเครื่องจะเต็มไปก่อนนะครับก็ต้องขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยว โอ้ไม่หมดสักทีไม่หมดบ้านหมดเรือนสักที ก็อยากจะรู้มันมาจากไหนกันเยอะแยะวะ โดยเฉพาะไอ้ creeper เนี่ย ตีไปไกลๆนะครับ หาจังหวะตีฮะลาดคลิป เฮ้ยไปไปไป เฮ้ยไปไปเอาตายเว้ย เอ้ยเอ้ย อีกนิดเดียวโอ้โหมาจากไหนเนี่ยมีกำลังเสริมเหรอเยอะเว้ย ผมก็ว่าน่าจะปักหมดแมปไปแล้วเนี่ย นั่นไงข้าวกู มึงเลยเนี่ยมึงเลย ไหนวะไอ้ผง creeper อยู่ไหนฮะ ไม่จบไม่สิ้น มันเยอะจังวะจะจบกูจะจบแล้วกูจะเลิกถ่ายแล้วเฮียเดี๋ยวได้เต็มเดี๋ยวอัพคลิปแล้วก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาถ่ายต่อนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับไว้ค่อยเจอกัน ไม่เรียกว่า EP ดีกว่า แล้วค่อยเจอกันต่อนะครับตอนนี้ก็คัดก่อนแล้วกัน เอาละอัพคลิปแป๊บ